ทุกคนคะ น้ำมันพริกอันนี้ อร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองทำไปกินดู คลุกข้าวก็อร่อย ใส่ยำขนมจีนก็อร่อย ใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่แบบ ที่หนึ่งอ่ะ กระเทียมเราจะใช้วิธีการปั่นเอานะคะ เพราะว่าโขลกมันช้า เราใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ หั่นนิดนึงมันจะได้ปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ เกือบเต็มที่ปั่น เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันเลยนะคะ ถือว่าโอเค กระเทียมเราก็ปั่นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับ ขิงกันค่ะ เดี๋ยวปอกขิงก่อนนะคะ ขิงนี้เราจะใช้สับละเอียดนะคะ เราจะเจียวไปพร้อมกับกระเทียมเลยนะ ในน้ำมันเราก็จะหอมกลิ่นขิงแล้วก็กระเทียม อื้อหือ ขิงแก่มากเลยคุณ ขิงแก่ก็จะยิ่งเผ็ด แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ ขิงแก่ ไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวมันยังหอมด้วยนะคะ ขิงแก่ เดี๋ยวเราจะสับขิงให้ละเอียดเลยนะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันกันค่ะ ตั้งกระทะ น้ำมันที่เราตั้งกระทะไว้เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขิงสับลงไป เราจะจะเจียวขิงก่อนกระเทียมสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะขิงก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวเลย เราใช้ตะหลิวแบบไม้พายมันก็จะปาดได้ง่ายนะคะ เราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะ เราจะใช้ไฟปานกลางในการเจียวกระเทียมนะคะเราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้นะ ตอนนี้นะคะ กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะ เราสามารถปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าเตามันก็ยังคงความร้อนอยู่ เพราะนี่เป็นเตาไฟฟ้า มันก็ยังเก็บความร้อนไว้อยู่นะคะ ปิดได้เลย กระเทียมเราก็เจียวได้ที่แล้วนะคะ เหลือง เพราะว่าถ้าเหลืองกว่านี้มันจะไหม้นะคะ เราก็จะใส่พริก ลงไป คนเลยค่ะ อืม น่ากินมากดูสิทุกคน นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อเป็นรสชาตินะคะ เพื่อให้มี รสชาติขึ้นมา คนให้เกลือละลาย น้ำพริก น้ำมันพริกของเราก็เสร็จแล้วค่ะคุณ หอมมาก หอมกระเทียมเจียว หอมขิง สูตรนี้นะคะ เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว เลิศ เอาไปใส่ยำขนมจีน เลิศยิ่งเข้าไปนะคะ ทำง่ายนะคะ ทำกินเองที่บ้านได้เลย มาค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไก่ตุ๋นนะคะ ทำเสร็จๆร้อนๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ น้ำมันพริกที่เราเพิ่งทำแต่ เมื่อสักครู่นะคะ ได้มาครึ่งกระปุก อื้อหือคุณ ดูสิ อื้อหือใส่อีกหน่อย ใส่อีกหน่อย อืม หอมกระเทียมเจียวมากคุณ ถั่วงอก โหระพา เดี๋ยวขอ คนก๋วยเตี๋ยวก่อน ยังมีน้ำซุปอีกอยู่ในหม้อหน่อยนึง เดี๋ยวเราค่อยเติมไปเรื่อยๆ โอ้ยสีน่ากินหอมมาก หอมกระเทียมเจียว หอมน้ำมันพริก ตุ๋นไก่ใส่เห็ดหอมปิ้ง อืม คุณดูสิ อ่า ชิมน้ำก่อน อืม อร่อย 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 หาย เป็นเส้นหมี่นะคะ อืม มันเลิศมาก ถั่วงอกดิบลงไป อืม คุณ อร่อย คุณต้องลองไปทำดูนะคะ สูตรน้ำมันพริกอันนี้ อร่อยมาก ยังไงก่อน กินยังไงก่อน อืม ลูกชิ้นหมู อืม รสข้างนอกหิมะยังตกอยู่เลย วันนี้หิมะตกทั้งวัน อืม เอาไปคลุกกับข้าวก็อร่อยนะ น้ำมันพริกอันเนี้ย อืม ยอมแล้วทุนหัว เป็นเห็ดหอมสดนะคะ อืม อืม ละลาย อืม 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 อร่อย มาก สดน้ำ อือหือ อืม อืม มันใช่เลย อืม อืม ฟินใจ อืม อร่อยมาก ยิ่งเห็ดหอมนะเปื่อยสุดๆ อืม พี่หลับตาไม่ให้เลยเนาะ มันฟิน โอ้ยใส่ลงไป อืม ดิฉันเป็นคนชอบกินเส้นค่ะ สามารถกินเส้นได้ทุกวันสามมื้ออาหารเลย อืม อืม ทุกคนคะ น้ำมันพริกอันนี้ อร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองทำไปกินดู คลุกข้าวก็อร่อย ใส่ยำขนมจีนก็อร่อย ใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่แบบ ที่หนึ่งอ่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็ไม่เยอะ ส่วนประกอบก็ไม่เยอะ มีแค่พริกป่น กระเทียม ขิง เกลือ น้ำมันแค่นั้นเอง ง่ายมาก ลองทำดูค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ